ว้าวเฮ้ย มุมนี้สวย
알람보 다 빨리
หนาว อืม
나
ไหน
หิมะพร้อมตกใส่หัวเธอ
มาหาเจิน
다 차네. 어.
ตอนนี้เราดูหนาวมากเลยทุกคน This is my fit check เริ่มร้อนแล้วนะ
ดีแล้ว
เดี๋ยวจะไป Uniqlo ไปดูเสื้อผ้ากันก่อน นี่คุณเขาเปลี่ยนเสื้อข้างเขามีมี middle อะไรนะ middle layer แล้ว หล่อเชียวตัวนี้ซื้อมาเท่าไหร่นะ พันกว่าบาท หนาวไม่หนาวอ่ะ <laughs> ร้อนแล้วตอนนี้
อยู่ไหม
แต่เราจะข้ามถนนไปฝั่งนู้นกัน เรากำลังบันทึกอยู่เพราะว่าเมื่อวานเราออกผิด gate ทำให้เราเดินอ้อมไปไกลกว่าจะไปถึงโรงแรม วันนี้คุณชายเขาก็เลยบอกว่าเดินยังไงก็ได้ให้ออก gate สามสิบหก <laughs> ทำการบันทึกไว้เรียบร้อยนะทุกคน ใครที่พัก Bespoke เหมือนเรานะ <laughs> มาออกอะไรนะสถานีโอโดริใช่ไหม แล้วก็ออก gate สามสิบหกมันจะเดินใกล้กว่า เมื่อวานเดินอ้อมชิบหายเลย
次は札幌、札幌。降り口は。
เรากำลังจะไปศาลเจ้าฮอกไกโด ตอนเกือบบ่ายสามแล้ว กว่าจะเตรียมพร้อมเรื่องอุปกรณ์เรื่องรองเท้าเรื่องเสื้อผ้าได้ เสียเวลาไปแบบเยอะเลยอะถ้าใครที่คิดว่าจะมาหาเสื้อผ้าอะไรที่นี่นะคะ ต้องคิดดีๆ เพราะว่าใช้เวลาหาพอสมควร อันนี้คือราดไมโลเรียบร้อย มาถึงแล้วศาลเจ้าฮอกไกโดบอกว่ามานี่มา ว้าว สวยจัง ดูดิสวยมาก วันนี้มันก็จะครึมๆหน่อย คุณเบสคะหิมะสวยนะเอาจริงๆแล้วอะ
เฮ้ยมี snowman
ไหนไม่มี snowman ด้วยทุกคนนะให้ดู มีคนเขาปั้นทิ้งไว้ไอ้นี่นี่นี่ตัวนี้ที่น่ารัก เอ็นดู น้องบ๊ายบายน่ารักจัง แต่หน้าน้องอยู่ตรงไหน เอ็นดูอะคุณเบสทำอะไร ทำเขาให้น้องเหรอ มันจะมีคนนายให้อยู่ตรงนู้น
นี่แล้ว
ไม่ละ เราจะเล่นอันนี้กันทุกคนโอ้
แต่ว่ามีแต่เด็กเล่นอ่ะเขินเลย
อ๋อเขินอะไม่กล้าเล่นเลย โอ้มันเป็นน้ำแข็งอะมันไม่ คือแบบ อย่างเงี้ยโอ้มันหนาวจนแบบว่าไอ้นี่แบบเหี่ยวเลยอะ ถ้ามันให้อารมณ์เหมือนหมู่บ้านฮอกมีดในแฮร์รี่พอตเตอร์
อืม
สวยมาก ข้างในนี่คือศาลเจ้าเวลาเราจะเข้าไปเราต้องคำนับหนึ่งครั้ง
โอ้โห
สวยไหม
มันแบบว่าโคตรอลัง
ทุกอย่างดูขาวโพลนทุกคน ถามว่าอากาศหนาวไหม มันไม่ได้หนาวขนาดนั้นนะ ถามว่าเดินบนหิมะลำบากไหม มันนิดนึง แต่ถ้าซื้อรองเท้าที่แบบใส่ในหิมะได้ก็จะเดินสบายเลย เมื่อวานเราเดินแบบใส่รองเท้าผ้าใบธรรมดาก็คือเละจัง โอ้ ตรงนี้สวยมาก แฟนเราบอกว่าหิมะที่รัสเซียคือแย่มาก แต่ที่นี่คือมันแบบขาวสะอาดอะทุกคน คือแบบในศาลเจ้ามันจะมีทางแยกเยอะมาก แต่เราไม่รู้ว่าเราควรจะไปทางไหนดี ตอนนี้ก็คือเดินสุ่มไปเรื่อยๆ แล้วประเด็นคืออยู่ที่เนี่ยกินข้าวน้อยมาก วันนี้ยังไม่ได้กินข้าว ซึ่งแบบประมาณบ่ายสามแล้วใช่ไหม ใช่บ่ายสามเป๊ะเลย แล้วก็ไม่หิวด้วยนะ ทุกคนมันจะมีแบบคนหนึ่งอะที่มันอยากจะกดหน้าคนอื่นลงหิมะตลอดเวลา ซึ่งมันก็คือคนนี้ เขาถามว่าถ้ากดไปปุ๊บอะแล้วหน้าฉันเละขึ้นมาทำไงหน้าแพงนะ นี่ตรงนี้แสงสวยมากทุกคนแดดกำลังออก ว้าย ดูนู่นสิดูนู่นสิ คือแสงอาทิตย์แบบส่องมาโดนหิมะสวยมากอะ มันก็จะเหมือนมีน้ำฝนตกลงมานิดนึง มันเหมือนจะเป็นฝนหรือจะเป็นหิมะก็ไม่รู้ตรงนี้คนมันปอแปะปอแปะอยู่ ไอ้ ไอ้ ทุกคน ควันออกปากไปแล้ว ให้ดูฝั่งคือตอนเนี้ย เย็นจนน้ำมูกจะไหลหาอะไรกินกันไหมบ่าย บ่ายสามแล้วทุกคนยังไม่ได้กินข้าว อันนี้ไอติมเหรอ again seriously ตอนนี้แวะหาอะไรกินเบาๆทุกคนจะเป็นร้านแบบเหมือนร้านไอติม กับขนมอะไรสักอย่าง ที่แบบเอ้ยเหมือนขนมปลาเลยอ่ะอันนี้ร้อยหกสิบสองเยน อันนี้ก็ดูแบบแพ็กเกจจิ้งเขาสวยเนาะ มันนึกถึงทุเรียนกวนที่บ้านเลยอะ เฮ้ยอยากกินอันนี้ป่ะลองอันนี้ดีกว่าหนึ่งอัน ลองด้วยกันเนาะ เราไปกินไอติมกัน มันขาวจั๊วเหมือนหิมะเลยอะ จริงๆแล้วเขาเอาหิมะมาทำให้กินปะ <laughs> ว้าว อ่ะป๊าป๊าถือนะ กินไอติม เป็นไง
มันคือนมนี่นะ
หรอ อร่อยปะ
ก็ อืมหวานก็ ใช่ครับ
อืม
งาม
หวาน เป็นไอติมที่หวานมาก
เมื่อวานอร่อยกว่า
เออ ชิมแล้ว
อืม
อืม
นี่แหละที่บอกจะไปกินไอติมรสนมอ่ะ อยากหากินอีกถ้าไม่ชอบนม ถึงจะเป็นคนฮอกไกโดก็ตาม
มันหวานเนาะ
อืม
อืม ช็อกโกแลตเมื่อวานอร่อย แต่วันนี้แบบ อืม คนที่ไม่ชอบนมหวานก็ say goodbye ได้เลย ข้างในก็มีของกินอีกนะ เดี๋ยวกัน สวย อืม แสงตรงนี้แบบว่าถ่ายแสงตรงนี้หน่อย ทุกคนอันนี้สวยมาก เดี๋ยวให้ดูแสง ว้าว เฮ้ย มุมนี้สวย ขอถ่ายรูปกันนะทุกคน
นี่มันอีกาของอิทาจิ
<laughs> อะไร ใครคืออิคาจินะ
เอ้าไม่รู้จักเหรอถามแฟนคลับเด็ก
ใครคืออิคาจิคะทุกคนบอกหน่อย
อิทาจิ
อะไรนะ
อิทาจิ
อิทาจิ ตัวละครหนึ่งในอะไรนะการ์ตูนอะไรนะ
นารูโตะ
นารูโตะพอดีนี่ไม่ดูนารูโตะ ไม่รู้จัก
ไม่สน
นี่คือศาลเจ้า ที่เขาโพน
It's okay?
เอาไหม
ไม่เอา
No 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 six hundred thank you oh sorry <laughs> thank you wow ร้อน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 
กินมากินมาก็อร่อยเฉยเลย
ชอบอ่ะ คือมันหนึบมากเลยดูดิ มันไม่มีความแบบร่วง
ไม่ร้อนเหรอ
ไม่หรอ อร่อย โอ้ตัวใหญ่มากทุกคน ตัวใหญ่จนน่ากลัว ดูดิ หืมแล้วน้องมากันเป็นฝูงนะ แต่ว่าตัวนี้อยู่ดีๆก็มาโผล่ตรงนี้คนเดียว เหงาแล้วลูก เดี๋ยวเราจะเข้าไปในศาลเจ้ากันนะคะทุกคน หลังจากที่กินอิ่มแล้ว แวะหนึ่งครั้งคำนับก็ ไป
เพราะเมืองตาหลิ่วต้องหลิ่วตาตาม
ใช่ <laughs> เขาทำอะไรเราก็ต้องทำตาม <laughs> ถามว่ามันก็คือการทำความเคารพสถานที่
โอ้โห
โอ้ คนต่อคิวซื้ออะไรกันอ่ะ มันคือร้านอะไรเลย หรือเขาแลกตั๋วเข้าไปข้างในหรืออะไร มันมีสามรส เอ๊ะ เขาทำอยู่ปะหรือว่าเขาปิดแล้ว
อยู่
โอเค สรุปได้เป็นอันนี้นะคะทุกคนช็อกโกแลตมันโซเอาไปแล้ว กินขนมปลากัน
ไหนปลา
นี่ไง
ไหนปลา
มีคนงง
ไหนปลา
อันนี้แหละ มีคนงงว่าขนมปลาอะไร
ปลาอยู่ไหนไม่รู้
มัน มันเป็นแผ่นสี่เหลี่ยม
อืม
ไม่โดน โดนแต่แป้ง บอกว่าไม่อร่อยนะ
อืม
อืม อร่อยเลยทุกคน แต่ว่างงว่าปลา
หน้าการเอาอ่ะตรงนี้แหละ
อืม แต่มันอร่อยนะ ขนมญี่ปุ่นอร่อย
อืม
อืม
ก็อร่อยอะเหมือนขนมปัง
อร่อยทุกร้านเลยอ่ะ
เหมือนขนมบิสกิตอะไรสักอย่างอ่ะ
อืมอร่อย
มาเลย
ไม่เอาแล้วเดี๋ยวอิ่มเกินเฉยเลย
อร่อย เออ
<laughs> ดูนะเอาแบบนี้อร่อยสัส
อร่อยจัด
<laughs> อร่อยกว่าขนมปัง อร่อยจริง ไม่เคยกินขนมปลา คือที่ไทยอ่ะไม่เคยเจอรสชาตินี้
เหมือนโรตี
เออจะเหมือนโรตีแต่ว่ามันไม่ได้หวานเจี๊ยบแบบโรตี มันหวานกำลังดี อืม
เราเมื่อกี้ฝั่งนี้ใช่เยิ้ม
อืม อืม เป็นความหวานที่ดีมาก เหมือนที่นี่เวลากินเสร็จอะแล้วเรามันมันจะไม่มีถังขยะทุกคน <laughs> เราก็ต้องไปถามจากร้านที่เราซื้อมา ว่าแบบทิ้งได้ไหมคะอย่างเงี้ยเขาก็จะรับไปให้ มีคนติดใจขนมปลาอย่างหนัก
ๆมันไม่ใช่ขนมปลาด้วย
<laughs>
เหมือนขนมปลาที่ไส้เค็มมันจะนุ่มป่ะ
เออ มันจะเป็นแป้งนุ่มๆ อันนี้เป็นแป้งกรอบ
อันนี้ที่แบบมันจะความ
อืม เป็นแป้งกรอบที่ เหมือนแป้งโรตีอะ
อยากให้น้องไปอยู่ตรงต้นนั้นแล้วป๊าป๊าก็เขย่าเตะต้นไม้ให้หิมะมันตกลงมา
มีคนวางแผนชั่วทุกคนดูไว้นะ <laughs> ถ้าเราเป็นอะไรไปคือคนนี้นะ ตามจากนี้
เนี่ยต้นเนี้ย
ไหน
หิมะพร้อมตกใส่หัวเธอ
เอ๊ะ มันเห็นไหมเนี่ยคือเห็นก้อนขาวๆนะไหมทุกคน มันคือหิมะที่เกาะอยู่ตามต้นไม้ แล้วบางทีอ่ะมันก็จะตกลงมาใส่หัวเรา
หิมะตรงนั้นน่าจะสะอาดซะหน่อย
อืม ไม่เอา <laughs> เห็นกองหิมะข้างหน้านี่ ไปสักหน่อย
อย่าเล่นกับพี่ ไม่อยากหน้าชายอย่าเล่นกับพี่นะ
<laughs> อย่างโหด ไม่อยากหน้าชายเล่นกับพี่ ได้ อืม เอ้ย อุ้ยมันมีเป็นก้อนเลย อุ้ยอันนี้ใหญ่ โอ้ หุบลงไปเลย แล้วดูไอ้ข้างๆนี่คือแบบเป็นรูขนาดนี้อะ โหดมาก โอ้มีแม่น้ำตรงนี้ด้วยท่ามกลางหิมะ ตกใจหมดเลย
สอง
ช่วยคุณเขาถ่ายคอนเทนต์อยู่ค่ะทุกคน
ตัวที่สามสี่ ห้าตัวที่หกตัวที่เจ็ดเอ๊ะตัวอะไรหันมาสิ
สนุกไหม คุณเขาต้องการคอนเทนต์ ให้เขาอีกรอบหนึ่งทุกคน
ตัวที่หนึ่ง สอง สามตัวที่สี่ ห้าตัวที่หก เจ็ดแล้วก็ไอ้นี่ตัวอะไรวะ ตัวที่หนึ่งสอง ตัวที่สามสี่ ห้าตัวที่หกตัวที่เจ็ดเอ๊ะตัวอะไรหันมาสิ
นี่คือป้ายที่สถานีนะทุกคน <laughs> ทุกคนอยู่ในสังคมก้มหน้ากันแล้วหนึ่ง วิธีแก้หนาวของผู้ชายคนหนึ่งมาแนะนำทุกคน ดึง Heattech ขึ้นมาสูงๆอย่างนี้ แล้วก็ใส่หมวก คุณคิดว่าเขาจะโดนจับที่ gate ไหม <laughs> มันต้องโดนสักจุดแหละ บันไดเลื่อนที่นี่สูงมาก แล้วทางเดินเขาจะแคบๆอย่างเงี้ย ประมาณแบบหนึ่งคนยืนได้ <laughs> คือห้ามยืนสองคนข้างกัน มหาโจรจะโดนจับ <laughs> สักจุดแหละ วิธีแก้หนาวของเขา ต่อไปนี้ซื้อ Heattech แบบที่มีคออย่างนี้นะคะ แล้วก็ดึงขึ้นมาให้ปิดจมูก ใส่หมวกด้วย <laughs> รปภรออยู่ข้างบนแล้ว <laughs> โดนจับแน่นอน <laughs> หนาวจัด อันนี้เราจะไปอะไรนะ Chocolate Factory ใช่ปะ ดูหิมะ เดี๋ยว เดี๋ยวที่หลัง เอาหิมะกลับบ้านกันทุกคน เอากลับโรงแรมไหมคิดว่ามันจะละลายไหม จะละลายกี่โมง
ถึงแล้วเหรอ
สวยจัง สวยอะทุกคนดู ตรงนู้นเป็นภูเขา ป่ากองหิมะไปที่โรงงานช็อกโกแลตกันทุกคน ตอนนี้เริ่มเย็นแบบมือชา หน้าชาไปแล้ว แต่ตรงนี้สงบนะ สงบกว่า อ่าศาลเจ้าเมื่อกี้เยอะเลย หรือว่าเขากลับกันหมดแล้วนะ เหลือแต่พวกเรา <laughs> มากันช่วงเย็น หนาวไม่ไหว ต้องใส่ที่ปิดหูแล้วทุกคน เพราะว่าอากาศเย็นมาก เดี๋ยวเราจะไม่สบายกัน
อืม
มหาเจิญ
อืม
มหาเจิญ ให้ดูบ้างโอ้ยน้ำแข็งเกาะตามต้นไม้นี่มันสวยจริงแล้วดูแสงดิ
เอ๊ะ
ถึงแล้วทุกคน ไปปิ๊บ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 
เข้ายังไงก่อน
นั่นน่ะสิโอ้ถึงแล้วอืมนี่ไง ที่บอกว่าเป็น park อะ
อืม
Main Garden Gate คือตรง
ชิโรอิ
ว้าว
โคบิโตะพักเดี๋ยว
หนาวคือไฟข้างหลังสวยมากทุกคน <laughs> นี่เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศ ว้าว เหมือนแบบอยู่ในเมืองยุโรปเลยทุกคน
เขาสวีทกันอ่ะ
อ๋อตรงหัวใจนะ
แต่ข้างในนี้เสียตังค์
อ๋อ
เหรอ
สวยมากทุกคน
เขาดูอะไร
นั่นน่ะ เขามุงถ่ายอะไรกันตรงนั้นนะอยากรู้อะอ๋อนู่นไงเขามีการแสดงข้างบนเห็นปะ
อ๋อ
เห็นไหมนี่ จะมีการแสดงอยู่ตรงไหน
แต่มันคือหุ่นอยู่
ใช่ใช่
เหมือนเนี่ยพระเจ้า
โอ้ยข้างบนนั้นด้วยข้างบนนั้นด้วย เห็นปะมันจะเป็นแบบว่าหุ่นหมุนไปมาค่อยๆก็พุ่งออกมา feel เหมือนอยู่ในหนังสักเรื่องหนึ่งที่มันเป็นแบบเหมือนเจมส์บอนด์หรืออะไร เอ้ยใครสักคนนะที่มันนัดเจอกันที่ตรงเนี้ย แล้วก็มีการฆ่ากัน เดินขึ้นชั้นสองกันทุกคน สวยมาก อ๋อต้องแบบขึ้นไปนั่งกินบนรถเลย ก็คือว่าถ้าเราจะเข้าไปตรงถ่ายตรงนั้นนะต้องเสียเงินค่าเข้าถ่ายใช่ไหม กลับแล้วทุกคนไปหาเนื้อย่างอร่อยๆกินดีกว่า วันนี้กินข้าวไป ยังไม่ได้กินข้าวด้วยซ้ำกินแต่ทาโกะไป กับไอศครีม แค่นั้น คนอยากลองร้านนั้นนะทุกคน อ่านว่าอะไรก็ไม่รู้ เชื่อเรายังไปไม่ถึงร้านเนื้อย่างเพราะหิวก่อนก็เลยแวะร้านเป็นแบบเหมือน ข้าวแกงกะหรี่ตรงข้ามกับ
โอ้ย เยอะ
Chocolate Factory เลยนะคะ ชิมน้ำสลัดแล้วหนึ่ง เป็นไง
ใช่
เอาอันนั้นก็ได้ อันนี้เป็นมื้อเย็นแบบเบาๆของเราก่อนที่จะไปหาเนื้อย่าง เป็นไก่ทอดและเป็นฝาย ไม่อร่อยอ่ะ
ไม่ค่อยชอบอันนี้
ไม่ ว้าว เอาไก่ทอดมันมีสองชิ้นเหรอ
สี่ไม่ใช่
หรือว่านี่คือนับเป็นสี่
อืม
อืมอร่อย
อ่ะ ลองไหม ช้อนมันเหลืออ่ะมันมีชีส
ไม่ไม่เป็นไร เป็นการชิมน้ำแกงกะหรี่ เฮ้ย อร่อยอ่ะ โอ้ยร่วง โตทุกวัน
ชอบไปดิ อุ้ยเนื้อเบิกแบบว่าอย่างนุ่มอ่ะ
อืม มันจุยซี่มากเลย เนื้อมันแบบจุยซี่มาก
ทำไมทำหน้าอย่างนั้น
มันเค็มไปอ่ะ เมื่อกี้ชิมนิดเดียวอร่อยนะ แต่พอแบบทั้งคำอ่ะ อืม
มันอ่อนมากเลยนะเนื้อรสชาติแกงกะหรี่อันเนี้ยที่เคยกินเข้มกว่านี้เยอะแยะ
ไม่ไม่แต่ว่าก็พอกินได้แต่มันไม่ได้แบบขนาดนั้น อร่อยปะ
อืมชอบ
ถ้าคนชอบน่าจะชอบเลย แต่พอถ้าน้องกินคำเล็กๆอะอร่อย แต่ถ้าคำใหญ่เลยอะมันสตรองไปหน่อย คือเราอ่านชื่อร้านไม่ออกเพราะว่ามันเป็นภาษาญี่ปุ่น แต่รู้ว่ามันเป็นร้านเหมือน ออกแนวเขาเรียกว่าอะไรนะ ข้าวแกงกะหรี่เนาะ อยู่ตรงข้ามกับ Chocolate Factory เลย อร่อยยังไง
อร่อยมาก
หืม
อร่อยแบบ
เฮ้ยหน้าแบบได้ <laughs> คือมันอร่อยของจริง ขนาดคนที่แบบไม่ได้ชอบแกงกะหรี่เลย ก็ยังรู้สึกว่าน้ำแกงมันอร่อยอยู่ อืม อือหือ
อร่อย
ขึ้นสวรรค์ไหม
อร่อย
<laughs> ค้นพบร้านแบบงงๆ สงสัยจะไม่ได้ไปกินละเนื้อย่างของเรา จบที่นี่ นี่คือไก่ย่างมันแบบ มันฉ่ำมาก
ขอลองชิ้นเล็ก
เอาไปหนึ่งคำเลย ชิมกับอันนี้ก็น่าจะได้ หรือว่ากินสดปะ อิ่มแล้วเนาะ อิ่มแล้วจริงๆ อร่อยไม่อร่อยดูนะคะ มันเกลี้ยงมาก อันนี้ก็เกลี้ยง <laughs> อันนี้ก็คือเหลือนิดเดียวเพราะว่ากินไม่ไหวแล้ว จะบอกว่าค่าเสียหายมื้อนี้ ประมาณ หนึ่งพันสามร้อย กว่าเยน ซึ่งก็ตกเป็นเงินไทยประมาณ สี่ร้อย บาท <laughs> ถือว่าเป็นมื้อที่ถูกมาก เพราะว่าเมื่อวานไปกินเนื้อย่างหมดไปประมาณ หนึ่งพันสองร้อย กว่าบาทต่อคน <laughs> ไม่ไหวเลย คือรู้สึกว่าสั่งไปแค่นิดเดียวนะ แต่ว่าบิลออกมาคือหมื่นกว่าเยนแบบฮะ ช็อกมาก วันนี้เน้นเที่ยวไม่เน้นกิน แต่ถามว่าไม่เน้นกินก็คือหมดค่าช้อปปิ้งเสื้อผ้าที่ใส่ใน ที่ใส่เดินในหิมะกับพวกรองเท้าก็เยอะเหมือนกัน นี่เลยทุกคนพิกัดร้านคือร้านนี้อ่านไม่ออก
อร่อยครับอร่อย
เออมันอยู่ตรงข้ามเนี่ย Chocolate Factory ก็คือข้ามถนนมาตรงนี้นิดนึงถึงเลย คนนี้คือ ฟินไปแล้ว
ฟินออกปาก
<laughs> ถ้าไม่เห็นฟัน หาทางกลับโรงแรมกันทุกคน มืดสนิทเลย ว้าวอันนี้คือหอนาฬิกาใช่ไหม เดินตามล่าหาสตรอเบอรี่ของเรา หิมะแบบนี้ตรงทางที่แบบว่าเราจะเดินข้ามถนนนะทุกคนมันจะลื่นพอสมควร เวลาเดินต้องระวังด้วย